นี่ก็ให้ดูการทำงานแบบ ต่อเนื่องไปยาวๆเนาะ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูรถไถเดินตามปั่นโรตารี่เนาะเป็นแปลงแห้งนะครับ อันนี้เป็นแปลงอ้อยเก่านะครับ ก็ทดลองเอามาปั่นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ดินก็ค่อนข้างปั่นง่ายนะครับเป็นดินทรายนะครับ อันนี้วิ่งอยู่เกียร์สองนะครับ มูเล่หน้าเครื่องก็สองนิ้วเนาะเพราะมูเล่หน้าเครื่องยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามาจาก ทดสอบหน้าน้ำนะครับ วันก่อน นี่ถ่ายให้ดูยาวๆนะครับนี่เป็นแปลงจริงในการทำงานนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง รีบผลิตอยู่นะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ที่เราลงไว้ให้ได้นะ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่ตามช่องของเรานะครับวันนี้ก็พามาดูรถไถเดินตามปั่นปั่นแห้งเนาะ เป็นแปลงปลูกอ้อยเก่านะครับอันนี้รอยไถพันพวนไว้นะครับอันนี้ก็ลองโรตารี่มาปั่นดูนะครับ ก็ค่อนข้างปั่นง่ายเนาะอันนี้ก็สามารถวิ่งได้เกียร์สองนะครับ มูเล่หน้าเครื่องตอนนี้ใช้สองนิ้วอยู่นะครับจริงๆวิ่งเกียร์หนึ่งก็ได้แต่ต้องเปลี่ยนมูเล่หน้าเครื่องให้ให้โตหน่อยเนาะนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับฝุ่นเยอะเนาะ นะครับนี้ก็ปั่นวิ่งประมาณเกียร์สองนะครับ ทดลองปั่นดินแห้งนะครับ โอ้ ดินค่อนข้างฝุ่นหาที่ถ่ายยากเนาะ นะครับ นี่วิ่งสบายเลยนะครับเพราะว่าดินค่อนข้างเป็นดินทรายดินฟูเนาะ ครับ อันนี้ คนปลูกผักน่าจะชอบนะครับสไตล์นี้เนาะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องของเรานะครับก็วันนี้ก็พามาดูรถไถเดินตามตามเคยนะครับปั่นโรตารี่เนาะอันนี้เป็นแปลงแห้งนะครับ แปลงปลูกมันเนาะนะครับเราอยากลองปั่นดินทรายดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ มูเล่หน้าเครื่องสองนิ้วเนาะแต่ว่าวิ่งเกียร์ไฮสองเลยเพราะว่าเป็นดินทรายรอยรอยไถพันพวนไว้แล้วนะครับก็จะวิ่งง่ายหน่อยเนาะ อันนี้ก็ทดลองปั่นปั่นดูนะครับ มาดูจังหวะเลี้ยว ดินทรายก็จะมีความเสี่ยงเวลารถสลิปฟูนะครับจะมีโอกาสตกหลุม จริงๆล้อเปลี่ยนล้อเป็นล้อเอ่อ ล้อยางได้ อ่าอันนี้ก็พามาดู รถไถเดินตามนะครับ ปั่นปั่นแปลง แปลงปลูกมันเนาะไปดินทรายนะครับลองปั่นดินทรายดูนะครับ นี่รอบเครื่องค่อนข้างเหลือเนาะเลยวิ่งเกียร์สองดูนะครับ ถ้าปั่นสบายมากนะครับ เหมาะกับการปลูกพวก ผลไม้ผักอย่างมากนะครับนี่นะครับ ปั่นละเอียด